สวัสดีค่ะ เข้าป่าอีกแล้วค่ะ เข้าป่าหลังเลิกงานเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ค่ะ มาเก็บเห็ด มาหาเก็บเห็ดถัดไป หมกอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาหาเก็บเห็ดถัดไปหมกมื้อนี้ต่อกะเล่นเข้าป่าต้องยองต้องยองต้องยองมาหามาดามบ้านนาเด้อค่ะพี่น้อง มาหามาดามบ้านนาค่ะมื้อนี้ค่ะ หลังเลิกงานมาดามบ้านนาหยุดค่ะ ค่ะมาหามาดามบ้านนาจ้าไปหาเก็บเห็ดกันจ้ามื้อนี้จ้า
ลืมดูคลิปช่องต้อหล่าพาเพลินสวีเดนด้วยนะคะทุกคน ดูท้ายคลิปวันได้เลยค่ะ มันจะเล่นต่อเนื่องนะคะ อังคารพุธพฤหัสเพราะว่าวันไม่มีรถบัสไปทำงาน
โอ้โห
แต่ทำงานทุกเสาร์อาทิตย์ ทำงานศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งสามีวันไม่โอเค เพราะว่าแกหยุดเสาร์อาทิตย์
อืม เป็นเป็นพี่ก็ไม่โอเค
รู้ว่างานวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีใครอยากไปทำงานเลย
ใช่ เขาก็ต่างคนต่างอยากอยู่กับครอบครัว
ส่วนส่วนวันน่ะเป็นคนที่อยากทำงานเสาร์อาทิตย์มากเลยมันไม่
วันนี้มาเก็บกับมาดามบ้านนาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเก็บเห็ดไปทำกินค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาเก็บเห็ดกับต่อได้จ้ะ เห็ดเยอะๆกำลังอ่อนๆเลยจ้ะเบิ่งแน่ ป๊าดเห็ดมางามเลยจ้ะพี่น้องคุณน่ะ งามขนาดเลยจ้ะ โอ้ย รถก็แล่นตื่นๆอยู่ พากันเก็บรถอยู่ ป่าริมทางค่ะ หาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยเด้อพี่น้องเด้อพ่อบ่แม่นเห็ดปวกไก่น้อยเด้อ เว้าเล่น เป็นดงเลยค่ะเป็นดง เห็ดกำลังอ่อนๆเลยจ้ะเบิ่งแน่ วันนี้เราไม่ได้จอแจกันเท่าไหร่ ไปคนละมุมแล้วไปคนละมุม จริง
แบบเดินหากลุ่มใหญ่ๆเอาเลย
เออใช่ มันเยอะมากอยู่แถว
เธออยากขึ้นป่าภูเขาสูงกับฉันไหมอะจุดของฉัน เดี๋ยวพี่ต้อจะบอกว่าโอ๊ยเธอเดิน
เอ้า ร่ำไรร่ำไร เสียงนกร้องเจียวจาว แต่แต่สู้เสียงต้อกับเสียงมาดามบ้านนาไม่ได้
กวางยังหนี
เออ <laughs> อุ๊ยสวยงามมาก อันนี้ อันนี้มาดามเก็บไว้ให้ฉันใช่ไหม
ใช่จงไว้
อู้จงไว้เหรอ
จงไว้เก็บของกัน
อือหือ ดูสิคะสวยงามมากค่ะ
ทานกับต้อหล่าพาเพลินอยู่ในป่าเดียวกันนะคะจุ่มหัวกันอีกแล้วเรา
จุ <laughs> จุ่มหัวอีกแล้วใช่ไหม
จุ่มหัวหลังเลิกงานแล้วค่ะ
มีโอกาสลองจุ่มใช่ไหม ถ้าเห็ดทัดมันมันจุ่มง่ายนะมาดาม
เห็ดเหลืองต่างคนต่างไป
เออถ้าเห็ดเหลืองมันมันจุ่มไม่ได้ เบื่อแดดลำไรลำไรกองก้นใส่ใส่กล้องด้วยนะ วันนี้ต้อตัดขาไปด้วยค่ะ เพราะว่าต้อจะเอาไปทำกับข้าว มา นัดเจอกันกับมาดามบ้านนาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็มีโอกาส ช่วงเห็ดเห็ดดำออกนี่แหละค่ะทุกคน เห็ดเห็ดดำออกแล้วก็ มีโอกาสเจอกันนะคะ หลังเลิกงาน เพราะว่ามันบ่ได้ย่างเข้าป่าไก่นะจ๊ะ ตัดขาเนี้ย เอาไป แกงอ่อมก็แซ่บดิ ตั้งแต่หกโมงเช้าไปส่งลูกกลับมา
มันทำง่ายนะเห็ดช่วงนี้เมื่อวานมันยืนทำแป๊บเดียวเองเสร็จสองอย่างเลย
มันมันง่ายเพราะว่ามันมันไม่สกปรกไง
มันเหมือนแค่เก็บเก็บใบออกเอง
ใช่ใช่
วันก็เลยพอพี่ต้อบอกว่าพี่ต้อจะมารับวันเลยเออเก็บแบบสบายใจเลยแบบแต่ว่าไม่ใช่เก็บแบบ
เออ
เวลาซักผ้ามันหมดไปครึ่งเช้าหนึ่งวันเลย แล้วก็คงจะนั่งทำเห็ดน่ะ แล้วก็รอพี่อ้อวันศุกร์
โอ้ ฉันไม่อยากจะพูดเลยเห็ดเห็ดสวยอยู่แล้วแล้วต้องไปทำ
ทำทำมูเธอข้างในข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงอยู่
โอ้ย ถ้าต้อนะไม่โต๊ะติ้งโหน่งนะจะบอกให้
เงาเอาเงาเอาอ่ะ
ยาวยาวยาวเด้อนางเด้อ
พี่ต้อสวยมากเลยยิ่งเดินยิ่งสวยพี่ต้อ คือ เบื้องหลังการถ่ายทำของนางทุกคน มุมสวยๆของช่อง Toh Laa Pha Ploen ถึงกับต้องนอนเก็บเด้อทุกคนเอ้ย เบิ่งเอาที่วัด ไอวัดจะเบิ่งเอามูเจ้า เดี๋ยว แสงทำให้มันเอ้ย แสงแดดฉันหนางามมาก เห็นเห็ดออกมานี่ถึงสภาพป่าภูเขาทองวันนั้นเลย
อืมพี่ ตอนตอนนั้นน่ะตอน ตอนที่ ที่ลืมมีดกับโทมัสน่ะโอ้โหแม่เจ้า จะตายให้ได้เลย มันต้องเก็บนะเพราะว่าเรา เราเห็นแล้วเราอดที่จะเก็บไม่ได้ยิ่งมัน ยิ่งเห็นเยอะยิ่งมันนะ เออยิ่งเห็นเยอะเราก็ยิ่งมัน เราจะใจเย็นๆเก็บไปเรื่อยๆนะคะวันนี้ บ่ได้บ่ได้รีบได้ร้อนจ้ะเพราะว่า บ่ได้เก็บขายจ้ะเดี๋ยวนี้ต่อบ่ได้เอาไปขายเด้อค่ะ กับบ่แน่คือกันถ้าได้หลายก็สิเอาขายคือเก่า
แดง
อู้ของพี่ชอบแดงมีแดงเกือบทุกตัว
อยากได้สีเหลือง
อืม
กับเสื้อกันฝนแต่ว่าเสื้อใส่เข้าป่ายังไม่ได้
ก็นี่แหละ พี่ก็ใส่อย่างนี้แหละ โอ้โห ทุกคนคะ เบิ่งเนี่ย แต่ ป่าสวีเดนเนี่ย เรานอนเล่นกิ้งเล่นเลยก็ได้นะ มันไม่มีอันตราย
ไม่มีหนามไม่มีอะไร
ไม่มีหนามไม่มีงูไม่มีไม่มีสิ่งมีพิษ
มีแต่เห็ดอย่างเดียว ระวังเห็บเข้ารังก็พอ
เออใช่ สิ่งมีพิษ สัตว์มีพิษไม่มีนะคะ ป่าสวีเดนค่ะ ดูสิ พี่นี่แหละพี่ถึงชอบ พี่ถึงชอบเข้าเข้าตรงในป่า ป่าไอเนี่ยมันจะเหมือนดอกไม้
อืม
ตรงนี้มาดามก็รู้ใช่ไหมว่ามันเหมือนดอกไม้ตรงเนี้ย
ใช่คนชอบ ที่มันเป็นสีดำขอบขาว
ดูค่ะ
ปีนี้เจออยู่นิดหน่อย
อืม
บางที
ดอกไม้สีน้ำตาล ดอกไม้ป่าสีน้ำตาล ดูสิขายาวๆบ่เห็นสิร้องเพลงกุหลาบเวียงพิง <laughs> ร้องเพลงกุหลาบเวียงพิงถูมัดหัวเราจะตาย มาค่ะทุก
ปวดแอลอีกแล้วอ่ะหิ้วไอ้ ถุงเต็มถุงออกมาน่ะ
ถ้าเข้ากัน ถ้าเข้าวันนั้นก็ได้หมดแล้วนะ
ใช่
พี่ไม่เข้าพี่ไว้ให้วันเก็บเหอะ เพราะว่าอู สวยงามมากเลยค่ะ
ได้ แต่ก็เป็นเชื้อปีหน้าเด้อระวังเด้อมาดามบ้านนาจะปังเด้อ เพราะว่ามาดามบ้านนาทิ้งเชื้อเห็ดเยอะมากปีนี้
อืม มันมาดามบ้านนา
เก็บไม่ได้เยอะมาก
ปังทุกปีอยู่แล้วล่ะ
ปีนี้ไม่ปังปีนี้ช่วงโอ้โห
ดูสวยด้วย
ตลอดแหละ
ว่าเราจะทำเอาไปทำกับข้าวกันค่ะวันนี้ค่ะ มาพบปะสังสรรค์กันนิดหน่อยในป่านะคะ <laughs> รอเห็ดรอน้ำมันเดือดจักหน่อยก็นอจ้าพี่น้อง เดี๋ยวต่อสิเบิงมันสิอ่อนอ้วนรั่วก็เคยให้ได้เบิงแล้วล่ะจ้ามันอ่อนอ้วนรั่วงามงาม เนี่ยกันเอา ถ้าเอาหมกก็แซ่บแซ่บเด้พี่น้องมันว่ามันอ่อนอยู่จ้ะเนี่ย มันอ่อนอยู่คันถ้าเอาหมกหรือว่าเอาอ่อมเนาะค่ะเห็ดอ่อมก็สิแซ่บคือกันเนาะจ้ะเนี่ย ต่อมากมากตัวเอ่อเห็ดทัดเนี่ยค่ะเห็ดเห็ดทรัตคันตะแลนนะคะ ถ้าภาษาสวีเดนของเราทรัตคันตะแลนค่ะ ถ้าเป็นเห็ดเหลืองก็เรียกว่า คันตะแลนนะคะ คันตะแลนซื่อๆอันนี้ใส่น้ำว่าทัดทรัตนะคะ เดือดแล้วค่ะ เดือดบุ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 แล้ว ค่ะ หลายๆเต็มหม้อเหลือ ยุบลงเหลือหน่อยๆเลยจ้ะเพิ่นยุบ ดูได้เก่ง
Jag bara tittar.
อืม
Mm, jag ska
เดี๋ยวก็ได้ เพิ่นมาเบิ่งน้ำต่อจ้ะเบิ่งได้ค่ะ อ่อนอ้วยซัว ยังงามเลยจ้ะ ตัวก็สิเอาตัวนี้ลงอีกนะจ้าเนาะ เอาตัวนี้ลงอีกเพราะว่าตัวนี้มันอ่อนลงแล้วมันยุบลงแล้ว เห็ดเห็ดอยู่สวีเดนนี่มันบ่มีดินเลยค่ะพี่น้องมันบ่แหงคือเห็ดบ้านเฮา บ้านเฮาคันล่างบ่ดีมันสิแหงอันนี้มันบ่มีดินบ่มีหยังนะจ๊ะมันบ่แหง บ่แหงแขวแกะๆแทรกนะจ๊ะกินแซ่บอยู่จ้ะถ้าเป็นถ้าเป็นเห็ดบ้านเฮามันสิล่าง ถ้าเป็นเห็ดบ้านเฮานี่ต้องต้องล่างย่างขนาดเลยค่ะ
พี่ต้อมาถึงวันแล้วค่ะทุกคนแต่เราจะไปเก็บเห็ดดำกันต่อนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะต่อไป ร้อน มีกับเราเลยค่ะ พักหลายต้นไม้บาง